ลังเก็บของ แผงเชือก ลิฟต์ ชั้นวางของ นี่ ก็ปลาสุกแล้วนะ
เอ
ที่ผสมโคลน ใช้ อ๋อ คน เฮ้ยกูได้อิฐโคนแล้ว มา เราจะทำอะไรนะ เตาถ่าน อ๋อรังนกแก้ว เออ เราจะทำรังนกเราจะเอาขนนกไปทำธนูไง นี่ไง
เอ้า กูแทงปลามาได้แล้วหายไปไหน
ปลาอะไร
ปลาดอลลี่
ใช่เหรอ
<laughs> ปลาที่แทงได้นั่นแหละ
ปลามังกร
มีอยู่ปลาเดียว
คือถ้าตัวกูเปื้อนแต่กูไม่กินอะไรกูก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร ถ้ามีแผลก็เป็น
อ๋อ
มึงทำอะไรเนี่ย
ทำชั้นวางของ เฮ้ยรังนกแก้วเสร็จแล้ว พรุ่งนี้รอ เก็บขนนก
เอ้ย เป็นเรื่องแล้ว
หืม
กูเหยียบกับดัก
เป็นไร
เหยียบกับดัก
แสดงว่า
<laughs>
<laughs>
แสดงว่า
ย้าย ย้ายไหมกับดัก กระดักพังเลยไหม
พังเลย
น่ะเดี๋ยวย้ายไปไว้
เออ มันน่าจะรีได้นะมันรีได้
เออ เหมือนเอาไม้มาใส่ปะ
เออ
ไม่ใช่ อากิ่งไม้เล็กไม่ใช่ เอาเชือก ไม่ใช่ รียังไง เออมันเป็นวงกลมอยู่นะเอาก้างปลาไปใส่เหรอ ใช่ เอานี้เอานี้เอานี้ เอาหอกเอามีดไปใส่ไม่ใช่ เอาไม้ใหญ่เอาไม้เล็กเอามันเรียงไง เอาหญ้าใส่ปะ ใบไม้แห้ง
ไม่ทราบ
เออใบไม้เอาใบไม้เปียก
ไม้เปียกใส่กับดัก
อืม
มันคือกับดักอะไร
กับดักน้ำนี่แหละ
อ๋อ
ตี 5ละ อ้าวมึงกินปลาหรือยังกูย่างให้
กินแล้ว
มึงทำอะไรเมื่อกี้
กินกล้วย เออ เฮ้ย โอ้เสียงนก
มันประดิษฐ์อะไร เกล็ดปลา ก้างปลา ก้างปลานี่ทำตะขอ เฮ้ย
เออเก็บปลานี่อะไร
นอน ไม่รู้ เชือก
รถกระโปะไปไหนหมดปะ
เชือกสามอยู่ตรงนี้ เออตรงนั้นแหละ เฮ้ยนกแก้วมา แล้วขนมันจะยืนอยู่ยังไงวะ
นกแก้วมาคอเหรอ
<laughs>
เฮ้ยง่วง
มานอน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 
นอน เยี่ยวอ่ะ
กูจะทำเตาเผาถ่าน เดี๋ยว ต้องหากล้วยกิน กล้วย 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 กินกล้วย กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วย แล้วก็หาปลาเฮ้ย เรียบร้อยหนึ่งตัว มาอีกไหม เรียบร้อยตัวที่สอง ตัดไม้ กิ่งไม้ยาวนี่มันแบกได้ทีละเยอะอยู่นะ
อืมอืม
ก็มาก่อไฟสิ กูได้ปลามาสองตัว
เสียง ขึ้น
เฮ้ยมะพร้าว อันนี้มะพร้าวหนึ่งลูก เฮ้ย หล่นไปแล้วเฮ้ย ไม่โดน อึช เฮ้ย ไม่โดนได้ไง เรียบร้อย มะพร้าวมาแล้ว
กินน้ำเบิดปีกู ไม่ตายหรอก
เดี๋ยวกูย่างปลา เฮ้ย มันจะโดนปลิงจับอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวกูต้มปลา รังนกแก้วนี่เราต้องยังไง
ไม่รู้ดิ มันของใหม่อ่ะ ยังไม่เคยเห็นเลย
เอามะพร้าวมึงเก็บไปกี่ลูก
ลูกเดียว
กูได้มา3นะ
อ่า
เฮ้ย นี่ไง นี่อีก ต้มปลาสุกแล้วนะไปกินนะ
โอเค
กูก็ดื่มน้ำ กูก็ ดื่มน้ำ นี่เก็บปลา
เอ้ยกูได้ถั่วมาสองอัน
ฮะ
ถั่ว ไป
มา ถั่วแระ กูตั้งชื่อว่าถั่วแระ กินไป โอ้ไขมัน15เยอะกว่ามะพร้าวอีก ถ้ามึงไม่กินปลาน่ะต้มปลาน่ะ
กินแล้ว อันนั้นกูต้มใหม่
เออว่ะไขมันกูเต็มเลย อะไรกิ่งไม้ยาวมา หากิ่งไม้ยาวสิ หมดแล้วเหรอกิ่งไม้ยาว หากิ่งไม้ยาว2อัน หนึ่ง ไม้กระดาน โอเค เฮ้ยนกแก้วนกแก้ว ทำไงกับมันวะ
เชือดเลย
ต้องโยนหอกใส่มันแน่เลย
แล้วไอ้รังมันนะมันให้ คนไหม อ้าว
ไม่เห็นนะ หรือว่าเราต้องโยนหอกใส่มัน มาเดี๋ยวกูลอง กูจะปาหินใส่มัน มาก่อใหม่สิอ๋อบินวนอยู่นั่นแหละ อ้าว เฮ้ยเสร็จแล้วฉันวางของ เฮ้ยนกแก้วนกแก้วก๊อปก๊อปเดี๋ยวกูจะโยน ก้อนหินใส่มัน กูจะโยนหอกใส่มัน โอ้โห มันบินขึ้นก่อนว่ะ เก็บยังไงล่ะอ๋อ หรือขนมันจะร่วงหล่นตรงนี้ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวรอมันมาใหม่ ซุปนี่มากินไหมเดี๋ยวมันจะระเหยก่อนนะนี่
ซุปเหี้ยอะไรละเหย
เอาต้มไปมันก็จะ ระเหยสิ
อ๋อหมายถึงต้มทิ้งไว้
เออ
ซุปป่า เต็มเลย
ใช่เต็มเลย กูเอา คมมีดวางไว้นะ ตรงชั้นวางกับ ฮีสเตอร์ โอ้ย ไม้นี่ก็
นอนไหม
เออ
ทุ่มแล้ววะ 3 ทุ่ม
ไปไป
นอนเวรเด็กดี
เด็กดี
ทุ่มแล้วเหรอ ไฟดับอีกแล้ว
เตาเผาถ่านก็คือก็แค่เผาเอาถ่าน ใช่ไหม
มั้ง
แต่เราก็ได้จากกองไฟอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เตาหลอมโคลนอ๋อเราเอาไว้ทำเป็นอิฐ
ใช่
มา
ตี 5
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ไปก่อนนะ
เฮ้ย ตายแล้วก๊อฟนกตาย
อะไร เออ สบายใจแล้วสินะ
เออ แต่เอ้า กระเป๋าเต็มแล้วอะไรกูเต็ม อ๋อ มีแต่กูเอาเก็บปลามาเก็บก่อน เก็บปลาอุ๊ย แร่เหล็ก ไป นกแก้วหนึ่งตัว มึงไปไหนนะ
ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวกู พัฒนาฐานรอ
แม่งเจอแต่เห็ด โอ้กะปิกะปิ
กะปิ
กะปิบาร่า
อ๋อ
ทำไงกูจะถึง อ๋อ เก็บไว้เอาธนูมายิงก่อน ไอ้เหี้ยตก เป็นแผล
<laughs>
ย่างบ่ทันฮอดไส
เฮ้ยกูมีขนนกหก กับเนื้อมาคอ กูจะทำ ที่หลอมอิฐรอ
เอ้ยกูได้ปูมาว่ะ
เฮ้ย มีไขมันไหมมันปู
<laughs>
<laughs> ไขมันหายากจังวะ กูต้อง ผสมโคลนก่อน โหถ้าเอาเกมนี้ไปรวมมิกกับ Son of Forest นี่คือ
ตายมึงตาย
ไม่พูดถึง
เฮ้ยเจอเสืออีกกูเหี้ย
ล่อมันมาล่อมันมา เรามีกับดักเรามีกับดัก
กูอยู่โคตรไกล
วิ่ง
วิ่งไม่ได้แล้ว ขากูเจ็บ
ตายมึงตาย <laughs> ตายอีหลี มันจะตามมึงมา
แม่งเอ้ ย
เหมือนที่มันตามกู เดี๋ยวเตรียมอาวุธก่อน มา หอก
แม่งโคตรเซ็งเลยเสือ
คาบหอกก่อนเลยกูมันจะมาตามมึง เราจะต้อง เอาหนังเสือมา ทำเสื้อเรา ไหนมันอยู่ไหนกูจะไปล่อมันมา มาอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เออ มาเดินตามกูมา
อันนี้คือของมึงเหรอ
นี่คือจุดแวะกินน้ำกูของกูอยู่อีกไกล
เราจะล่อมันไปกับดักทันเหรอนี่
ก็ไม่ทันนะดิ
งั้นเรา โยนหอกใส่มันเลย
ตามมึงแล้วแต่มึง
อันนี้ก็แวะกินน้ำเหรอ
ไม่กูเจอตัวนิ่มกูแวะผูกมันไว้
อ๋อ บ้าเอ้ย ไกลจังวะ <laughs>
เออ
เฮ้ยเสียงกบ นี่ไง
กบลูกศร
กบ
มีพิษ
เออ เอามาทาปลายหอกได้ไหม แล้วโยนใส่เสือ
ไม่ ลองดิลองทำดู
เอาเหรอ แล้ว
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มึงจะรอดจากเสือใช่ไหม
ไม่รอดหรอก
<laughs>
กูมากู้ของก่อน
นี่ไงกบ หยิบเอ้ย กูโดนพิษกบ
<laughs> ไม่ฮอดใส่
อ้าว
แล้วมึงจะมาฆ่าเสือเหรอโบ๊ท
กูทำยังไงนี่กูต้องกลับไปกินดอกบัวก่อนนะนี่
เออแล้วแต่มึงแล้ว
เอ้ย แล้วบอกให้กูหยิบกบ
มึงก็กูไม่รู้แล้วมึงบอกทำผิดอะไรเดาผิด
ใช่ใช่ใช่ ที่อ่านในแชมป์น่ะ
เออกูก็รู้แค่นั้นแหละ มึงจะเอากูไหมเสือกูสู้แล้วนะ
กูสู้แล้วนะ โอ้นี่ไงดอกบัว
เพราะกูหากระเป๋ากูไม่เจอ เอามึงแน่ไอ้สัส
บัวดอกบัวแล้วกูจะปีนขึ้นยังไง กินก่อนเลย ลดพิษโอเค กินก่อน ทำไมพิษไม่ลดวะ เฮ้ย กูเป็นตุ่ม อ๋อปิงแล้วก็มีปิงอีก
มา เอา
มึงสู้เสือเหรอ
เออเป็นไงล่ะ
ตาย <laughs>
สเตย์
ทำไมพิษกูไม่ลดวะ สุขภาพจิตอาหารเป็นพิษอันนั้นมาอาหารเป็นพิษนี่หว่า ดอกบัวประดิษฐ์ได้ด้วยเหรอ
มึงเป็นไงอ่ะ
พิษกูไม่หาย
เป็นไงบ้าง มันเป็นยังไงวะพิษมึง
เป็นรูปกะโหลก
ตุ่ม
อ๋อแต่มันเหลือสี่แล้วมันเป็นห้าห้ากะโหลกเป็นห้าสี่
เออ
แต่ว่ากูต้องไปหา มึงมีผ้าพันแผลใช่ไหม
เออ
เออมาลองมาให้กู
แต่กูหากระเป๋าไม่เจอ
<laughs>
และตาย
งั้นกูต้องกลับไปตายที่ฐานดีกว่า
ผมเหนื่อยมากเลยครับ ไอเสือหานะแม่งวนลูปอีกแล้ว3
อืม
ปีก่อนกูก็วนกับเสือนี่แหละ
เราต้องทำธนูเว้ย ใช่เราทำธนูได้แล้วแล้วปิงอยู่ไหน ไม่มีเนี่ย กูตายกูตาย กูต้องตายใช่ไหมเนี่ย แผลจากพิษ พิษเล็กน้อยจะถูกกำจัดไปเอง ต้องใช้ใบผ้าพันแผลและไอเทมที่มีส่วนประกอบตามธรรมชาติ โอ้โห แล้วยังไงก่อกองไฟก่อนเลยกูนอน นอนตาย
กูจะไปเอาเสือนั่นให้ได้สัส
เฮ้ยพิษเหลือสาม แต่เลือดกูจะหมดแล้ว ใจเต้น
ไปเว้ย กูต้องแก้มันให้ได้
ตายไหม
ยังไม่ถึง
เอ้ยมาเอาธนูไปยิงมันสิเราทำธนูได้แล้วนะ
มึงทำยัง ตามมานะ
ยัง กูกำลังนอนรอความตาย
โอเคตายแล้วทำมานะ
กูไม่รู้จะแก้พิษกบยังไง ได้เลย เอื้อ ตายเพราะยาพิษ
เออ
นะเราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็คือถ้าเราไปย้ายบ้านใหม่เราตายแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้เหรอ
มึงก็ save ใหม่สิ
อ๋อ อ๋อเราจะไปเกิดที่จุด save เดี๋ยวกูดูการทำธนูแป๊บ ธนู
ธนูไม้ยาวกับเชือก
เหรอ
เออ
อันนี้ท่อนสูง ไม้ยาวนี่ไม้ยาว
โอ้
ไม้ยาวกับเชือก กูไม่มีเชือก เชือก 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 เฮ้ย ได้แล้วคันธนู ต่อไปลูกธนูใช้กิ่งไม้เล็กกับขนนก
เมื่อไหร่มันจะตายวะเฮียกูเหนื่อยนะเว้ย
ดี เดี๋ยวเจอลูกธนูกู ใจเย็นๆ
สัตว์แพ้เวอร์ ผมไม่รอดแน่อาจารย์
เออ เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน ไปยิงมัน
กูแม่งแก้3รอบแล้วเนี่ยเฮียเอือ หรือทุกครั้งที่ กูตายแล้วมันจะฟื้นเลือดมันวะ
เหรอ
นั่นแหละกูก็แทงมัน 3-4 รอบแล้วนะ ฮัลโหลเพิ่งเข้าเกมครับ
<laughs> มา ประดิษฐ์ลูกธนูได้2ลูก <laughs>
น้อยๆจังอ่ะ
ขนนกหมด
มึงไม่ได้นกมาเลยเหรอ
กูได้ตัวเดียว เดี๋ยวกูนอนเอาแรง
ตัวเดียวได้แค่2 อันเหรอ
กูนอนเอาแรงแป๊บนึง ตัวหนึ่งได้ 6 ขนนก6
เอา
ก็แสดงว่า
อ๋อมึง ใช้ธนู มึงต้องได้3ลูก
เออ ดูขนนกกูเหลือไหม อ่ะ ถ้าขนนกกูไม่เหลือ อ่ะ รอเช้าก่อนละกัน ทำเตา หลอมอิฐรอ นี่ ทำยังไง ก่อกองไฟเหรอ หยิบโคนไม่ใช่ เฮ้ย ดื่มน้ำดื่มน้ำ ดื่มน้ำจากกะลามะพร้าวให้หมด เฮ้ยมะพร้าวมาว่ะ เออเห็ดเขียวนี่โปรตีนนะนี่ เอ้ยคาร์โบไฮเดรต กูต้องใส่อะไรใส่ถ่านเหรอ อ๋อเอาถ่านมาใส่เตาหลอมมีถ่านไหมก็
ไม่มีอะไรเลย
ขาดกิ่งไม้ กิ่งไม้น้อย แล้วขวานใหญ่กูไปไหนวะ เออ นก
เฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง
หึ
เอ้ยเกือบถึกตอด
<laughs>
โอ้ย
ผึ้งต่อย
ใจคอมึงจะมีทุกอย่างรวมที่เดียวกันเลยหรือไงวะ
ก่อไฟสิก๊อฟ
กูไม่มีอะไรเลยโบ๊ท
เออว่ะ ไปนอน เดี๋ยวตื่นแล้วค่อยไปล่ามัน แสดงว่า ผึ้งนี่เราต้อง
อาจจะต้อง เอายาเสพ
เอาน้ำ เอาโคมไฟไปสุมมัน แล้วเราใช้ประโยชน์อะไรจากมัน
จักแล้ว เอายาเส้นไปเป่าใส่มันจักสี่มวน
<laughs> หิน กูจะประดิษฐ์ หินขวานหินหนัก เออ มาเดี๋ยวกูก่อไฟ เอา ไอ้นกแก้วนี่ก็ ปลามังกร มีต้นไผ่ด้วยเหรอวะ
มี
แค่เรายังไม่เจอ
เออต้องเข้าไปอีก ฝั่งอุ้ย
เป็นอะไร
เสือ